สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสาวิตรี อินทรีสังวร รหัสนักศึกษา 56141204018-1 กำลังศึกษาอยู่สาขาระบบสารสนเทศทางคอมพิวเตอร์ หลักสูตร 4 ปี วันนี้จะมาสอนทำโปรแกรมคำนวณเลขในโปรแกรม Visual Studio 2012 กันนะคะ ก่อนอื่นเปิดโปรแกรม Visual Studio 2012 ก่อนค่ะ คลิกตรงที่ New Project นะคะ แล้วตั้งชื่อว่า Loop 01 นะคะ คลิกที่โอเคเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะใช้ Label อยู่จำนวน 10 ตัวนะคะ ดับเบิลคลิกที่ Label เลยค่ะ แล้วก็จะใช้ Text Box อยู่จำนวน 2 ตัวนะคะ แล้วก็ Button อีก 1 ตัวค่ะ แล้วก็จัดเรียงหน้าต่างโปรแกรมตามใจชอบค่ะ ก่อนอื่นเปลี่ยนชื่อตรงฟอร์ม 1 ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนตรง Text ค่ะ ตรงนี้ จากฟอร์ม 1 ให้เป็นตัวดำเนินการโปรแกรมคำนวณนะคะ แล้วก็จะขึ้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะ Label 1ตรงนี้นะคะ เปลี่ยนชื่อตรง Text เหมือนกันค่ะ เปลี่ยนเป็นค่าที่ 1 Label 2ก็เปลี่ยนเป็นค่าที่ 2 นะคะ Label 3เป็นผลบวกนะคะ Label 4เป็นผลลบค่ะ Label 5เป็นผลคูณนะคะ และ Label 6เป็นผลหารค่ะ ปุ่ม button 1ตรงนี้เราจะเปลี่ยนเป็นการคำนวณนะคะ แล้วเราก็จะเริ่มเขียนโค้ดกันนะคะ ให้ดับเบิลคลิกตรงที่คำนวณนะคะ ตรงปุ่มคำนวณตรงนี้ ก่อนอื่นเราจะประกาศตัวแปร 2 ตัวนะคะ โดยใช้ตัวแปรชนิด double นะคะ ใช้เป็นนะคะ dim num 1นะคะ as double นะคะ แล้วก็ประกาศอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกันค่ะ dim num 2 as double นะคะ ต่อไปจะมาเริ่มเขียนโค้ดนะคะ 1เท่ากับ cdbl นะคะ วงเล็บเปิดปิด แล้วก็ใส่ text box 1 text นะคะ แล้วก็นำ2นะคะ เท่ากับ cdbl นะคะ วงเล็บเปิดปิดค่ะ แล้วก็ใส่ text box 2 text นะคะ ต่อไปจะเป็นโค้ดในการคำนวณผลบวกนะคะ โดยเราจะใช้ผลบวกแสดงตรงที่ label 7 ตรงนี้นะคะ ก็ใส่ label 7 นะคะ label 7 text นะคะ เท่ากับ num 1บวก num 2ต่อไปก็เป็น label 8 นะคะ text เหมือนกันค่ะ เท่ากับ num 1ลบ num 2 ต่อไปก็เป็น label 9นะคะ .text ค่ะ เท่ากับ num 1คูณ num 2นะคะ และสุดท้าย label 10ค่ะ .text นะคะ เท่ากับ num 1หารนะคะ num 2แล้วเราก็ทำการรันโปรแกรมดูนะคะ จะลองใส่ตัวเลขตรงค่าเป็นเลข2นะคะ แล้วก็ค่าที่2ก็จะเป็นเลข2นะคะ แล้วกดการคำนวณค่ะ ผลบวกก็จะได้2บวก2เท่ากับ4นะคะ2ลบ2เท่ากับ0ผลคูณก็จะได้2คูณ2เท่ากับ4นะคะ ผลหารก็2หาร2ได้1นะคะ สำหรับการสอนโปรแกรมการคำนวณนะคะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ